สัตว์ร้ายเจ็ดหัวและสิบเขา วิวรณ์บทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงสี่และข้าพเจ้าได้เห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเลมันมีเจ็ดหัวและสิบเขาที่เขาทั้งสิบนั้นมีมงกุฎสิบอันและมีชื่อที่เป็นคำหมิ่นประมาทพระเจ้าจารึกไว้ที่หัวของมันสัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าได้เห็นนั้นตัวเหมือนเสือดาวและตีนเหมือนตีนหมีและปากเหมือนปากสิงและพญานาคได้ให้ฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่และที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายนั้นหัวหัวหนึ่งของมันดูเหมือนถูกฟันปางตายแต่แผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้วคนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจเขาทั้งหลายได้บูชาพญานาคและพญานาคได้ให้อำนาจแก่สัตว์ร้ายนั้นเขาได้บูชาสัตว์ร้ายนั้นกล่าวว่าใครจะเปรียบปานสัตว์นี้ได้และใครสามารถจะสู้รบกับสัตว์นี้ได้สัตว์ตัวนี้ต่างกับตัวอื่นๆเพราะมีหลายๆอำนาจมารวมกันอยู่ในตัวมันเองสัตว์ตัวนี้ขึ้นมาจากทะเลมันมีเจ็ดหัวและสิบเขาที่เขาทั้งสิบนั้นมีมงกุฎสิบอันตัวเหมือนเสือดาวและตีนเหมือนตีนหมีและปากเหมือนปากสิงพญานาคได้ให้อำนาจแก่สัตว์ร้ายนั้นน้ำทะเลคำว่าน้ำทะเลหรือว่าน้ำมากหลายหมายถึงชนชาติผู้คนจำนวนมากและภาษาต่างๆสัตว์ตัวนี้ขึ้นมาจากน้ำหมายถึงขึ้นมาจากที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่อย่างมากและเป็นที่ยอมรับของมวลประชาชาติต่างๆมันมีเจ็ดหัวสัตว์ร้ายในวิวรณ์สิบสามและในวิวรณ์สิบเจ็ดข้อที่สามเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเพราะมีเจ็ดหัวและมีสิบเขาเหมือนกันแต่ก็มีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนกันก็เพื่อจะเน้นให้เห็นในแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกันเช่นตัวเหมือนเสือดาวและตีนเหมือนตีนหมีและปากเหมือนปากสิงตลอดทั้งหัวเจ็ดหัวความหมายของหัวเจ็ดหัวในวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่านี่ต้องใช้สติปัญญาหัวทั้งเจ็ดนั้นคือเนินเขาเจ็ดยอดที่หญิงนั้นนั่งอยู่คือกษัตริย์เจ็ดองค์ซึ่งห้าองค์ได้ล่วงไปแล้วองค์หนึ่งกำลังเป็นอยู่และอีกองค์หนึ่งนั้นยังไม่ได้เป็นขึ้นและเมื่อเป็นขึ้นมาแล้วจะต้องดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่งหัวเจ็ดหัวหมายถึงกษัตริย์เจ็ดองค์สัตว์ร้ายเป็นสัญลักษณ์ถึงประเทศหรืออาณาจักรที่ต่อต้านพระเจ้าและกดขี่ข่มเหงประชากรของพระเจ้า นิมิตเกี่ยวกับหัวเจ็ดหัวจะต้องเริ่มขึ้นในสมัยของท่านยอน ในตอนที่ท่านยอนได้รับนิมิตนั้นประมาณคริสตศักราช เก้าสิบหก คำว่าห้าองค์ล่วงไปแล้วจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วอย่างแน่นอน ซึ่งซาตานได้ใช้กษัตริย์เหล่านั้นต่อต้านพระเจ้าและและข่มเหงประชากรของพระองค์คือ หนึ่ง ประเทศอียิปต์ กษัตริย์ฟาโรห์หลายพระองค์ได้ต่อสู้พระเจ้าและกดขี่ข่มเหงพวกอิสราเอลอย่างโหดร้ายทารุณ ดูในพระธรรมอพยพบทที่หนึ่งข้อที่ห้าถึงสิบสอง สอง อาณาจักรอัสซีเรียได้ข่มเหงชาติอิสราเอล สอง พงกษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงหก บทที่สิบแปด บทที่สิบเก้า สาม อาณาจักรบาบิโลน ในดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบเอ็ด บทที่สอง ข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบแปด บทที่เจ็ด ข้อที่สี่ สิงโตและศีรษะทองคำหมายถึงอาณาจักรบาบิโลน ซึ่งตรงกับสัตว์เจ็ดหัวที่มีปากเหมือนสิงโต อาณาจักรนี้นำโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ โดยยกกองทัพไปตีอิสราเอลและได้ทำลายกรุงเยรูซาเล็มในปีก่อนคริสตศักราช หกร้อยห้า และได้ครอบครองอิสราเอลมาจนถึงปีก่อนคริสตศักราช ห้าร้อยสามสิบเก้า เนบูคัดเนสซาร์ยังได้จับชนชาติอิสราเอลไปเป็นเชลย ซึ่งก็มีดาเนียลและเพื่อนอีกสามคนรวมอยู่ด้วย สี่ อาณาจักรมิโดเปอร์เซีย ดาเนียลบทที่เจ็ดข้อที่ห้า สัญลักษณ์คือหมี อาณาจักรนี้ครอบครองอิสราเอลต่อบาบิโลนในปีก่อนคริสตศักราช ห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตศักราช สามร้อยสามสิบเอ็ด สัญลักษณ์หมีตรงกับวิวรณ์บทที่สิบสาม ข้อที่สอง คือสัตว์เจ็ดหัวมีตีนเหมือนตีนหมี ห้า อาณาจักรกรีก ดาเนียลบทที่เจ็ด ข้อที่หก สัญลักษณ์คือเสือดาว กรีกครอบครองอิสราเอล ต่อมามิโดเปอร์เซียในปีก่อนคริสตศักราช สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึงก่อนคริสตศักราช หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตรงกับสัญลักษณ์สัตว์เจ็ดหัวในวิวรณ์บทที่สิบสาม ข้อที่สอง คือตัวเหมือนเสือดาว นี่แหละคือความหมายของสัตว์ร้ายในวิวรณ์บทที่สิบสามและบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบ เหตุการณ์ทั้งหมดได้ผ่านไปแล้วในสมัยของท่านยอน ซึ่งตรงกับคำทำนายที่ว่าในจำนวนกษัตริย์เจ็ดองค์ ห้าองค์ได้ล่วงไปแล้ว หก คำว่าองค์หนึ่งเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ หมายถึงหัวสัตว์หัวที่หกตามประวัติศาสตร์ ต่อมาอาณาจักรกรีกคืออาณาจักรโรมันครอบครองอิสราเอลในปีก่อนคริสตศักราช หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถึงคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นับตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์มาถือกำเนิดเป็นมนุษย์และได้ไถ่บาปมนุษย์เสร็จสมบูรณ์บนไม้กางเขนแล้ว ต่อมาเป็นช่วงกิจการของอัครสาวกเผยแพร่พระกิตติคุณต่อมาเรื่อยๆจนถึงคริสตศักราช สาม ร้อยสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงของกษัตริย์โรมันที่นับถือศาสนาในลัทธิเดียรถีได้กดขี่ข่มเหงคริสตจักรและคริสตชนและคริสตชนเป็นอันมาก มีคริสเตียนถูกฆ่าตายจำนวนมากในเวลานั้น คำว่าเดี๋ยวนี้คือช่วงเวลาที่ยอห์นมีชีวิตอยู่ เจ็ด คำว่าและองค์หนึ่งยังไม่ได้เป็น แต่เมื่อเป็นแล้วก็จะดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง หมายความว่าอาณาจักรโรมันได้เปลี่ยนการกดขี่ข่มเหงคริสเตียนจากกษัตริย์มาเป็นระบบคริสตจักรแห่งโรม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคริสตจักรแห่งโรมเรืองอำนาจยิ่งกว่ายุคของกษัตริย์ คริสตจักรแห่งโรมได้ฆ่าทรมานคริสเตียนมากยิ่งกว่ายุคใดๆที่ผ่านมา คือเริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช ห้าร้อยสามสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด จึงหมดอำนาจลงและไม่สามารถสั่งฆ่าใครได้อีกต่อไป นี่คือคำว่าดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง มีชื่อที่เป็นคำหมิ่นประมาทของพระเจ้า จารึกไว้ที่หัวของมัน หมิ่นประมาทในพระคัมภีร์มีสองความหมาย ความหมายแรกคือการอ้างว่าเป็นพระเจ้า หรือตัวแทนพระองค์ ยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบสาม พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าเราจะขว้างท่านมิใช่เพราะการกระทำดี แต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า ความหมายที่สองคือการยกความผิดบาป การอ้างว่ามีอำนาจที่จะยกบาปให้ผู้อื่นได้ มาระโกบทที่สองข้อที่เจ็ด ทำไมคนนี้พูดเช่นนี้ หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะยกความผิดบาปไว้ได้เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้น ลูกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด และดูเถิด มีผู้หามคนง่อยคนหนึ่ง นอนบนที่นอน และเขาหาช่องที่จะหามคนง่อยนั้นเข้ามาวางลงตรงพระพักตร์ของพระเจ้า เมื่อหาช่องเอาเข้ามาไม่ได้ เพราะคนมาก เขาจึงขึ้นไปบนดาดฟ้า หลังคาตึกหย่อนคนง่อยลงมาทั้งที่นอน ตามช่องกระเบื้อง ตรงกลางหมู่คนต่อพระพักตร์พระเยซู เมื่อพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่าบุรุษเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว ฝ่ายพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคิดในใจว่าคนนี้ที่พูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า ใครจะยกความผิดบาปไว้ได้เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้น ถูกต้องแล้วการตั้งตัวเป็นพระเจ้า และยกโทษให้กับมนุษย์แทนพระเจ้าเป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าผู้สูงสุดถ้าหากพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งและบทที่สิบสี่กล่าวว่าในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงเราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาคำหมิ่นประมาททั้งสองความหมายนี้อยู่ในอำนาจของคริสตจักรแห่งโรมเท่านั้นหลักฐานจากบทความในหนังสือแจ้งพระราชาคณะลงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เราดำรงตำแหน่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าในโลกใบนี้สันตะปาปารีโอที่ สิบสาม ในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าผู้ที่จะยกบาปและชำระเราได้มีพระเยซูคริสต์เท่านั้นเพราะพระองค์ลงมาตายแทนความบาปของเราแล้วค่าจ้างของความบาปคือความตายการวายพระชนบนไม้กางเขนของพระเยซูเท่านั้นที่จะยกบาปได้ดังนั้นเราจะต้องสารภาพบาปต่อพระเจ้าเท่านั้นสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่ห้าข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์และข้าพระองค์มิได้ซ่อนบาปผิดของข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงยศยกโทษบาปของข้าพระองค์หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นพญานาคได้ให้ฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่และที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายนั้นระบบการปกครองของสันตะปาปาได้รับการสถาปนาในศตวรรษที่หกสันตะปาปาได้ประกาศตัวเป็นประมุขเหนือคริสตจักรทั้งหมดศาสนาในลัทธิเดียรถีได้หลีกทางให้แก่สันตะปาปาแสดงว่าพญานาคหรือซาตานได้ให้อำนาจและที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายตัวนี้หัวหัวหนึ่งของมันดูเหมือนถูกฟันปางตายในศตวรรษที่สิบหกการปฏิรูปทางศาสนาได้ทำให้อำนาจของสันตะปาปาที่มีอยู่ในหลายประเทศของยุโรปตกต่ำมากแต่บางประเทศก็ไม่ยอมรับการปฏิรูปยังคงรับรองอำนาจของสันตะปาปาอยู่จนถึงศตวรรษที่สิบแปดประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ยอมรับอำนาจของสันตะปาปาประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีความคับแค้นใจที่ถูกกดขี่รีดภาษีจากรัฐจากพวกขุนนางและจากพวกบาทหลวงโรมันคาทอลิกจึงก่อการปฏิวัติขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สภาประชาชนได้ประกาศล้มล้างคริสตศาสนาในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ประเทศฝรั่งเศสได้ประกาศว่าไม่มีศาสนาไม่มีพระเจ้าให้ประชาชนนำเอาพระคัมภีร์มาโยนทิ้งบนถนนในกรุงปารีสมีการเผาพระคัมภีร์ทิ้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นโปเลียนโบนาปาร์ตได้ส่งแม่ทัพชื่อเบติแอร์ไปจับสันตะปาปาปีอุสที่หกที่กรุงโรมมาขังไว้ในคุกที่ฝรั่งเศสจนสิ้นชีวิตที่นั่นเหตุการณ์นี้เป็นไปตามที่ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าดูเหมือนถูกฟันปางตายรัฐวาติกันของสันตะปาปาในกรุงโรมถูกยึดอำนาจต่อจากนั้นมาอำนาจของสันตะปาปาได้ค่อยๆหมดลงพระธรรมวิวรณ์สำหรับคริสตชนแต่แผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้วภายหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศสในปีต่อๆมาก็ได้ให้การฟื้นฟูอำนาจของสันตะปาปาขึ้นมีอีกมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อสนธิสัญญาเลเทอแรนได้คืนอำนาจทางการเมืองให้แก่สันตะปาปาให้ปกครองรัฐวาติกันได้อีกตามเดิมบทความจากหนังสือ San Francisco Chronicle เจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายงานว่ากรุงโรมได้กลายเป็นรัฐอิสระของโลกที่มีอธิปไตยอีกแห่งหนึ่งแล้ว ณ เวลานั้นเอง นายกมุสโลลินีได้มอบสัตยาบันโดยทำสนธิสัญญาให้แก่พระราชาคณะกาสพารี เลขาธิการแห่งรัฐศาสนจักรซึ่งเป็นตัวแทนของสันตะปาปาปิอุสที่สิบเอ็ด โดยในสนธิสัญญาดังกล่าวได้มีการลงนามรับรองที่พระราชวังลาเทอร์แลนด์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ด้วยการกระทำง่ายๆเช่นนี้ นครรัฐวาติกันที่มีอธิปไตยและเป็นอิสระจึงถือกำเนิดขึ้น นอกจากนี้ยอห์นได้เห็นนิมิตว่าจะมีการคืนอำนาจให้แก่สันตะปาปามากกว่านี้อีก ท่านได้เห็นว่าแผลถูกรักษาจนหายสนิท ภายหลังจากการหายเป็นปกติแล้ว คนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจ การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นอย่างชัดเจน โดยสหรัฐอเมริกาได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการเมืองกับรัฐวาติกัน โดยนโยบายของสันตะปาปา เสียงตรัสของสันตะปาปา กลายเป็นเสียที่คนทั้งโลกนิยมมากที่สุด ชาวคริสตจักรโปรเตสแตนต์ทั้งหลาย รวมทั้งผู้ที่ไม่ใช่คริสเตียน ได้พากันนิยมชมชอบ และให้ความเชื่อถือแก่คำประกาศของสันตะปาปาพระธรรมวิวรณ์สำหรับคริสตชน เขาสิบเขา ส่วนเขาสิบเขาของสัตว์ร้ายในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบส ง สิบสาม สิบเจ็ด มีความหมายอย่างเดียวกันคือหมายถึงอาณาจักรสิบอาณาจักรในทวีปยุโรปที่แยกตัวออกจากอาณาจักรโรมันภายหลังที่อาณาจักรโรมันล่มสลายกษัตริย์ทุกประเทศในยุโรปได้ถวายความจงรักภักดีต่อสันตะปาปาและพร้อมที่จะทำตามคำบัญชาของสันตะปาปาพระธรรมวิวรณ์สำหรับคริสตชนเราจะเอาชนะอำนาจของสัตว์ร้ายได้อย่างไรยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สามสิบสามเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ววิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ดเขาเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมสสโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองพวกเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตนพระเยซูคริสต์ทรงชนะโลกและความบาปโดยการวายพระชนบนไม้กางเขนและทรงฟื้นพระชนแล้วดังนั้นเราจะชนะมารซาตานได้โดยพระโลหิตของพระองค์โดยความเชื่อ